สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่รักในงานบอนไซทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำการจัดระเบียบ ของต้นสาวิตรีนะครับ ที่ต้นนี้อยู่ในที่ร่มมานานนะครับ ซึ่งสังเกตดูจากลักษณะใบแล้วนะครับ ใบอ่อนที่เพิ่งออกมาก็จะมีลักษณะ สีเขียวซีดๆอยู่นะครับ หลังจากการจัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็ จะได้ไปวางในที่ ที่มันควรจะอยู่นะครับ ก็คือในที่มีแสงแดด พอเพียงครับผม สำหรับการจัดระเบียบในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการทดกิ่ง แล้วก็จะมีการคัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกด้วยนะครับ ซึ่ง ในส่วน การดัดกิ่งนั้น ก็จะค่อยทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีการจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยนดิน แล้วก็เปลี่ยนกระถางนะครับ เพราะว่า จากเดิมแล้วนะครับ จะเป็นดินบ้านๆนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนเป็น ขุยมะพร้าวผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับ ก็คิดว่าจะทำให้ต้นนี้ดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ในอนาคต และก็ถ้ายังมีเวลาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าคลิปไม่ยาวมากนะครับ ผมก็จะทำการออกแบบ ให้สมาชิกที่เป็นมือใหม่ดู เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงสร้าง ที่มีความเป็นไปในอนาคตสำหรับต้นนี้นะครับ ครับเราไปชมกันได้เลยนะครับ ขอแก้นิดหน่อยนะครับ คือต้นนี้ เป็นต้นเฟื่องฟ้านะครับ เมื่อกี้ผม ได้บอกว่าเป็นต้นสาวิตรีนะครับ ก็ ที่จริงนะครับ เป็นต้นเฟื่องฟ้านะครับ ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ต่อกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการ เปลี่ยนดินก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ดู โครงสร้างของรากนะครับ ว่าเป็นยังไง จะได้เวลาทำการจัดระเบียบของกิ่งเนี่ย มันจะได้ balance นะครับ กิ่งกับรากเนี่ยมันจะได้ balance กันนะครับ ถ้าสมมติว่าผมทำการ แต่งกิ่งไว้ก่อนนะครับ พอมายกรากดูมันอาจจะไม่เข้ากัน ก็อาจจะทำให้เสียของนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนดินไว้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ทำการแต่งเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการ วาดรูปทรงนะครับ ที่มีความเป็นไปได้ในอนาคตสำหรับต้นนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นทรง บัณฑิตนะครับ ในรูปแบบทรงธรรมชาตินะครับ จะเป็นทรงแปลกๆหน่อยครับผม ตรงนี้นะครับ จากเมื่อกี้นะมันยาวกว่านี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมดัดไปนะครับท่ามกลางที่ผมกำลังดัดเนี่ยมันหัก ผมก็เลย ทดเหลือแค่นี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยมันมีกิ่งที่ออกมานะครับผมก็จะทำการ ดัด ให้มันอ่อนช้อยนะครับให้มันอ่อนช้อยมาทางนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงขึ้นไปนะครับ ในส่วนรากนะครับอีกหน่อย ในส่วนนี้พอรากมันใหญ่กว่าลำต้นเนี่ย มันก็จะดูมีความสมดุลและก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับตรงนี้เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยมันยังเล็กอยู่มันก็เลยดูไม่ balance นะครับมันก็เลยดูเหมือนกับว่าด้านบนเนี่ยมันหนักนะครับเหมือน มันจะ ล้มไปอยู่ ทุกวินาทีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้ไม้เป็น ตัวช่วยไว้ก่อนนะครับเพื่อค้ำมันเอาไว้นะครับ ในส่วนรากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการคลุมอีกทีนะครับโดยการ เอาอะไรก็ได้นะครับมา กั้นไว้นะครับแล้วก็ใส่ดินตรงนี้นะครับ เพื่อรากฝอยเล็กๆที่มันไม่ถึงดินเนี่ย มันจะได้มีการเจริญเติบโตนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับขอออกแบบรูปทรงคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ครับอันนี้นะครับคือผมวาด ให้ดูคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับรูปทรงที่จะ เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ตอนนี้ ได้แล้วนะครับประมาณ 40% นะครับ กับทรงที่ผมต้องการนะครับ ครับก็ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับการจัดระเบียบ ของต้น เฟื่องฟ้านะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นการขึ้นทรงใหม่นะครับ เป็นการแก้ทรงใหม่ จากทรงเดิมเนี่ยเป็นทรงกิ่ง จากทรงเดิมเนี่ยเป็นทรงกึ่งตกกระถางนะครับ ตอนนี้กลายเป็นทรงบัณฑิต ไปแล้วนะครับ ก็ แล้วแต่ว่าใครจะชอบทรงไหนนะครับ แต่ผมคิดคำนวณแล้วนะครับ สำหรับผมคิดว่าทรงนี้น่าจะ ดูดีกว่า ก็เลยขอเปลี่ยนทรงแล้วกันนะครับ ครับนี่ก็คือทรงในอนาคตนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ